แจกสูตรลอดช่องน้ำตาลพร้าวปั่นมีส่วนผสมและทำยังไงให้น่ากิน มาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเตรียมน้ำแข็งมานะครับ ตักให้เต็มแก้วเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ เราใส่น้ำเชื่อมน้ำตาลพร้าวนะครับ ที่เราต้มผสมใบเตยสูตรทำเองสูตรเข้มข้นนะครับ น้ำตาลพร้าวนี้เราใส่ไป หกสิบ มิลลิลิตร นะครับ หลังจากนั้นก็เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยกะทินะครับ กะทินี้เราก็ใส่ไป หกสิบ มิลลิลิตร เหมือนกันนะครับ กะทินี้เป็นสดหรือว่ากล่องก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ว่าวันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องนะครับ เพราะว่าหาง่ายนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยนมสดนะครับ นมสดนี้เราใส่ไป เก้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ เทลงไปในโถปั่นเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับ นำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนอันนี้คือเมนูลอดช่องมะพร้าวปั่นหรือว่าลอดช่องกะทิสดปั่นนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนวันนี้สอนทำแบบง่ายๆสอนทำแบบละเอียดเลยนะครับ ดูคลิปจบนี้สามารถทำตามได้เลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ปั่นไปเรื่อยนะครับ ปั่นไปเรื่อยนะครับ ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับอันนี้ก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเทเลยนะครับ เราเตรียมแก้วมานะครับ ระหว่างเตรียมแก้วเราก็มาปรุงน้ำกะทิและก็น้ำตาลพร้าวเตรียมไว้ราดแก้วนะครับ เราใส่น้ำกะทิไป ยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็น้ำตาลพร้าวอีก ยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ เตรียมไว้ราดแก้วนะครับหลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน มาเริ่มเทเลยนะครับ ก่อนเทเราก็ใส่ลอดช่องก่อนนะครับ ลอดช่องใบเตยนะครับ ลอดช่องใบเตยนี้นี่คือหัวใจหลักเลยนะครับ สำหรับเมนูลอดช่องกะทิสดปั่นหรือว่าลอดช่องมะพร้าวปั่นนะครับ ลอดช่องนี้เราใส่ไป ห้าสิบ กรัมนะครับแล้วก็ราดน้ำกะทิอีกสักหน่อยนะครับ ให้ฉ่ำๆนะครับ น้ำกะทิที่เราปรุงเตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นมาเริ่มเทเลยนะครับ เทลงไปเลยนะครับ อืม เห็นไหมครับ สีสวยน่ากินหอมๆเลยครับ หอมน้ำตาลพร้าว หอมลอดช่องใบเตยมากๆเลยครับ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เมนูนี้ เทลงไปให้เกือบเต็มแก้วนะครับ เดี๋ยวเรามาโปะลอดช่องอีกทีหนึ่งนะครับ โปะลงไปเลยนะครับ เราโปะลงไปอีกห้าสิบกรัมนะครับ สีสวยน่ากินมากๆเลยครับ หอมๆเลยครับ หลังจากนั้นก็เทราดลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ให้พูนๆเลยนะครับ สีสวยขาวนวลน่ากินมากๆหอมๆเลยครับเหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับเมนูนี้ เทลงไปเลยนะครับเทลงไปให้พูนแก้วเลยนะครับเข้มข้นมากๆเลยครับ หลังจากนั้นก็ราดด้วยน้ำกะทิที่เราปรุงเตรียมไว้นะครับราดข้างบนให้ฉ่ำๆอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับกับเมนูลอดช่องมะพร้าวปั่นหรือว่าลอดช่องกะทิสดปั่นนะครับน่ากินไหมครับ